โอเค
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะสั่งยำมานะคะ วันนี้เราก็จะมาทำยำเองนะคะ แต่อันนี้คือสั่งมาเป็นชุดเลยนะ เราก็จะเอามายำเอง ทุกคนนี่ส่วนประกอบที่มีก็น่าจะเป็นมีเอาออกง่ายสุดเลย ก็เป็นประกอบกับถั่วนะคะ ประกอบ คือประกอบชอบกินมาก แล้วก็ น้ำยำค่ะ น้ำยำเนาะ
ระวังตกแตกนะคะ
น้ำตาล ค่ะน้ำตาลมาเกาะเต็มเลย
อืม
นี่แล้วก็ข้าวโพดนะคะ คือข้าวโพดขาดไม่ได้เลย และสิ่งสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
อืม
คือขนมจีนค่ะ
อืม
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออาหารทะเล
อืม
คือชอบกินมากอาหารทะเล เดี๋ยวได้เวลาแกะกัน เราจะเริ่มแกะอะไรก่อนดีอะแม่คุณแม่คะ ต้องใส่อันนี้ก่อนเหรอคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะง่าย ขึ้นไงเนาะ แกะง่ายชิวๆสบายๆ ทุกคนนี่เราก็จะเทลงไปเลยนะ อุ้ย กินได้เลยใช่ไหม สดๆเลยนะ เดี๋ยวเอียงก่อนเอียง
อืม
ขอชิมเป็นกุ้งสดอันนี้นะ โอ้มาก เดี๋ยว โอเคเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะ นี่ก็คือที่เราจะใส่ต่อไปก็คือประกอบ เราอะไรก็ต้องชิมอ่ะ จะต้มจะผัดจะทอด ตรงนี้ถ้าเราจะทำอะไรก็ทำให้มัน ทุกคนมันแกะยังไงอ่ะ แกะ
เอากรรไกรมาตัดสิคะ
โอเคทุกแกะให้ โรยประกอบไปทั่วๆเลย
เมียงติ
ยำ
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 มันอาหารได้
อืม
กินได้ยัง
ให้ยายทวดชิม
บ่มีฟันแล้วอีหลากินบ่ได้ ไม่เอา
เดี๋ยวฟันจะทวดหลุดเหรอ
บ่ได้ คนอ้วนๆบ่ได้ถามจักเรียนได้ยังมาหาคนอ้วน คนอ้วนแม่บ่อ้วนก็หรอกเดียว ขวานเขาบ่มีผัวมัน สำบายเพิ่นตัว
อืม
ต้องกิน
แล้ว
อาเทน้ำยำด้วยนะคะ
คนลาวคน มันเขมรลงเนาะคนเขมร
แบบไม่ได้อะ ตัดคลิปอีกแล้วก็คือ
ขอเก็บยางหน่อยขาดยางใส่ เอาก่อน เดี๋ยวเขาว่าอะไรหล่ะที่เขามาเข้าอะไรจะ
ต้องคุยเบาๆ
ฮัลโหลไปกินไหมฮัลโหล กินประจำ ไปนั่นอยู่ มีงานโครงการอยู่ ไปซื้อกุ้งขอให้ แม่ว่างั้นไปซื้อ กุ้ง ซื้อประจำสัก
เอาใส่ถุงนี้
พันอยู่
โอเค
ลูกหลานบ้านเก่ามา ประจำมาถ่า
ไม่ต้องอยาก
พันเงินเสียหลายตัว2,000เงิน เสียสองสองสอง
เรียกป้าแดงมากินยำ
แซ่บออก ป้าแดงกินยำค่ะ
นี่หลานข้าวเหนียว
มากินยำ เหรอ จริงอ่ะ ทำไมเปิดได้อ่ะ
มันก็เปิดแต่6 โมงตัวเนาะ
เหรอ
ทุกคน
มากินยำ
กินปูกันเลยนะคะ
ไหนอาบีเหรออาบีอาบอยแล้วเรียกยัง
เก็บขยะเขา30
เป็นยังไงคะ
ละลายในปากเลย
ขยะเขาไม่ได้ใส่
สุดท้ายไปแล้ว หยุด